I think it's really important
โอเคแชร์นิดนึงนะครับผม
what, what Larry's saying right now. Really important.
จากสิ่งที่อาจารย์แลรี่พูดเป็นเรื่องสำคัญมากเลย
You know, we spent a lot of time building the foundation of the new covenant and that Jesus is the sacrifice for everything. His blood sacrifices for us one hundred percent.
ใช่เราใช้เวลามันเนิ่นนานเนาะในการสร้างรากฐานในแบบอาณาจักรพระเจ้าและโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระองค์ชำระเรานะ
And we have we have to understand that our any sacrifice we do for God, we are not doing it because we need to be forgiven or we're sacrificing something to please God or to earn God's love.
เราไม่ได้ดำเนินชีวิตเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้เสียสละสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อรับรักจากพระเจ้ามากขึ้นนะเหมือนเหมือนกับว่าโอเคฉันรู้สึกว่ารักของพระเจ้ามันถ้าเกิดฉันอยากจะได้มากขึ้นฉันจะต้องทำนั่นฉันจะต้องทำนี่นั่นไม่ใช่วัฒนธรรมในแบบอาณาจักรพระเจ้า
You are one hundred percent forgiven right now. <laughs>
คือท่านได้รับการอภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านไม่ได้พยายามเสียสละพยายามดำเนินชีวิตตามเสียงของพระเจ้าเพื่อได้รับการอภัยเพิ่มขึ้นคือคุณได้รับการอภัยหมดสิ้นแล้ว
You are one hundred percent loved right now.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้ารักคุณเลยคุณไม่ได้คุณไม่มีอะไรที่คุณต้องทำเพื่อให้พระเจ้ารักคุณมากกว่านี้แล้วคือพระเจ้ารักคุณแบบมากที่สุดแล้วอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
You're in the family and a son and daughter of God, and you're gonna live in eternity in heaven forever because of Jesus' sacrifice for you and that you believed it.
คุณอยู่ในครอบครัวคุณอยู่ในอาณาจักรพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์เนี่ยแหละไม่ว่าคุณจะยังอยู่ในแผ่นดินโลกนี้หรือว่าไปอยู่กับพระเจ้าคือคือคุณได้อยู่ในแผ่นดินสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์แล้ว
So all those things are established deep in our hearts, and that it's all because of Jesus and his sacrifice for us.
ทุกอย่างที่เป็นอาณาจักรพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นในชีวิตของเราได้ล้วนแล้วเกิดจากสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จทั้งนั้นเลย
So then Romans twelve one says, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is the reasonable service. So why are we sacrificing to God?
เอาแต่ว่าโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งบอกไม่ใช่เหรอที่เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าให้เป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ที่มีชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าอ้าวและถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องมีอะไรที่ต้องเสียสละมากกว่านี้เพื่อพระเจ้าแล้วแล้วทำไมโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงบอกแบบนี้ล่ะ
He sacrificed for us, and because of his sacrifice, our position in the family and living in eternity with God is secure forever because of what he did for us.
พูดง่ายๆคือจริงๆแล้วเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่มันสำเร็จแล้วคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำพระเยซูทำเพื่อชีวิตของเราทุกคน
But now we become a living sacrifice for him.
และโดยสิ่งสำเร็จที่พระเจ้าทำนั้นเมื่อเราอยู่ในพระองค์พระองค์ก็กำลังนำเราให้เข้าถึงในการเป็นเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ด้วยที่ถวายทั้งชีวิตทั้งหมดแด่พระทัยของพระองค์ด้วย
So that Christ in you, the hope of glory, can move through you. The glory of heaven can move through you to touch other sons and daughters of God, to bring them into that same reality that Jesus Christ is their sacrifice for them, to bring them into the family, and they can live in eternity for heaven, in heaven forever.
เมื่อท่านได้วางชีวิตของท่านยอมจำนนเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์แด่พระเจ้า พระสิริของพระเจ้าที่เต็มล้นอยู่ในท่านน่ะเมื่อท่านเคลื่อนตามพระเจ้าเมื่อท่านถวายทุกอย่างแด่พระเจ้าจริงๆทั้งความคิดอารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจของท่าน พระสิริของพระเจ้าที่หนาแน่นในท่านน่ะจะทะลุทะลวงออกมาผ่านชีวิตของท่าน สัมผัสผู้คนมากมายรอบท่าน และพระสิรินี้เนี่ยแหละที่นำให้ผู้คนเหล่านั้นได้สัมผัสถึงความดีงามของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าการอภัยของพระเจ้า จนทำให้พวกเขาเหล่านั้น ยอมถวายทั้งชีวิตของเขาเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์ถวายแด่พระเจ้า ยอมเป็นในแบบที่พระเจ้าทรงสร้างในตามพระฉายของพระเจ้าด้วยเช่นกัน
So our sin is completely forgiven and forgotten by God, one hundred percent.
บาปของเราได้รับการอภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะอดีตปัจจุบันอนาคตที่ยังมาไม่ถึงพระเจ้าชำระไปเกลี้ยงไปถึงล่วงหน้า จ่ายล่วงหน้าไปถึงอนาคตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พระองค์ไม่จดจำคือไม่จดจำบาปจริงๆ
Then why do we want to stop sinning? <laughs>
ทำไมเราถึงอยากอยากจะหยุดที่จะทำบาปหรือว่าทำไมเราถึงอยากจะหยุดที่จะมีชีวิตที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าล่ะ
Because sin is falling short of the glory of God.
พี่น้องจำรากศัพท์ความหมายของคำว่าความบาปได้ไหมครับ ความบาปหมายถึงอะไรครับ หมายถึงการพลาดเป้า พลาดจากอะไรครับ พลาดจากพระสิริของพระเจ้า พลาดจากการจดจ่อของพระเจ้า นี่แหละความบาป
And we want nothing to get in the way of the glory of God moving through us to touch other sons and daughters of God, so that that same sacrifice they can see and come into the family and live in eternity with heaven.
การที่เราไม่อยากจะทำบาปคือพูดง่ายๆคือเราไม่อยากจะตัดสินใจ เราไม่อยากจะใช้ความคิดในการดำเนินชีวิตอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นพระทัยเป็นความคิดของพระเจ้าเท่านั้น เมื่อเพราะเมื่อเราดำเนินตามทางของพระเจ้าจริงๆ เราจะไม่พลาดจากการทรงสถิตพระสิริของพระเจ้าสันติสุขของพระเจ้าในทุกเวลาเลย เราจะได้รับในสิ่งนี้เสมอ จนชีวิตของเรามันหลั่งไหลด้วยพระสิริของพระเจ้าไปสัมผัสผู้คนจนลูกๆของพระเจ้ามากมายได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผ่านพระสิริของพระเจ้าที่เต็มล้นอยู่ในชีวิตเราแต่ละคน
So as you're living as a living sacrifice to Jesus, 'cause that's our reasonable service, always remember why you're doing that. <laughs>
อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องตระหนักนะครับว่าทำไมเราถึงยังคงที่จะขอดำเนินชีวิตเพื่อเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่
You're not becoming a living sacrifice because you're earning something for God to forgive you or love you. You're already forgiven and loved. <laughs>
การที่เราขอดำเนินชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ว่าเฮ้ยฉันยอมเสียสละสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่จะตามพระเจ้าฉันยอมเสียสละไม่เอาความคิดของตัวเองฉันยอมเสียสละเพื่อตัดสินใจตามความคิดของพระเจ้าเพื่อว่าฉันจะได้การอภัยมากขึ้นเพื่อที่ฉันจะได้ความรักมากขึ้นอันนั้นไม่ใช่ครับผมจริงๆแล้วการที่เรา เสียสละชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ไม่ใช่เพื่อได้รับรักหรือการอภัยมากขึ้นแต่เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงรักเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดหัวใจและอภัยให้เราทั้งหมดแล้วเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่มันชื่นชมยินดีมันซาบซึ้งในสิ่งที่พระเจ้าทำจนเรายินดีให้ทั้งชีวิตแด่พระเจ้าเนี่ยแหละนี่คือ เอ่อรากฐานวัฒนธรรมที่แท้จริง
But because you know you're forgiven and loved, because you know the power of that truth in your life, and because you know how much he loves you and that he is your only sacrifice, and believing in him is what empowers you to have the kingdom of God.
เมื่อท่านตระหนักถึงตรงนี้ท่านจึงได้อาณาจักรพระเจ้าทั้งหมดไปไม่ใช่เพราะว่าท่านยอมเสียสละเพื่อได้ เอ่อการเพื่อพระเจ้าจะได้อภัยให้ฉันมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าพระเจ้าอภัยให้ฉันไม่พอหรือว่าได้รับรักจากพระเจ้ามากขึ้นไม่ใช่คุณเสียสละเพราะว่าพระเจ้าให้ทั้งการอภัยและความรักใส่คุณแบบว่าเต็มรูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถึงอยากจะวางทั้งชีวิตของคุณแด่พระเจ้า
See, you, he became your sacrifice so you could have everything you need, and you can spend eternity in heaven.
พระเจ้า เป็นผู้เริ่มต้นเสียสละและถวายทั้งชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราก่อน เมื่อเรารับจากพระองค์เราถึงสามารถถวายทั้งชีวิตของเราโดยพระคุณของพระเจ้าเพื่อพระองค์ได้มันไม่ใช่เพราะเราพยายามทำเองพระเจ้าเริ่มก่อนเริ่มกับเราก่อนเทสิ่งนี้ให้เราก่อนเราถึงสามารถได้รับพระคุณจากพระเจ้าในการถวายทั้งชีวิตแด่พระเจ้าด้วย
So why do you become a living sacrifice for him?
ทำไมต้องเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ถวายแด่พระเจ้าล่ะ
Because you love him and you want him to get everything he needs, and he needs his children back.
เพราะเรารักพระเจ้าและเรารู้ว่าหัวใจของพระองค์ดีที่สุดเราเลยอยากจะให้หัวใจของพระองค์สิ่งที่พระองค์คิดสิ่งที่พระองค์อยากทำ สิ่งที่เป็นตามพระทัยของพระเจ้าเป็นจริงอยากให้สิ่งที่เป็นพระทัยพระเจ้าเป็นจริงอ่ะเพราะทุกอย่างที่อยู่ในหัวใจพระเจ้าทุกการตัดสินใจของพระเจ้ามันดีทั้งสิ้นอ่ะและหัวใจของพระเจ้าคืออยากนำลูกๆกลับมาคืนดีกับพระเจ้าโหมันดีขนาดเนี้ยมีอีกเหรอที่ฉันไม่อยากจะตามพระทัยพระเจ้า
So because of Jesus, you already got everything you need.
ก็โดยพระเยซูคริสต์นี่แหละเพราะพระเยซูคริสต์นี่แหละเราถึงได้ทุกอย่างที่เป็นของเราในฐานะลูกในฐานะพระชายที่แท้จริงของพระเจ้า
So because you love him, you want to become a living sacrifice so he can move through you, so he can get everything he needs.
มันเป็นเพราะความรักต่างหากที่ทำให้คุณเสียสละ การเสียสละไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ที่คุณอยากได้อย่างอื่นไม่เพราะพระเจ้ารักคุณมากคุณเลยยอมวางชีวิตให้พระองค์ต่างหากมันไม่ใช่การเสียสละในแบบโลกนี้หรือว่าเสียสละในแบบศาสนาฉันเสียสละนั่นเสียสละนี่ยอมทำนั่นยอมทำนี่ก็เพราะฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่อันนี้ไม่ใช่วัฒนธรรมในอาณาจักรพระเจ้าครับที่คุณเสียสละที่คุณยอมจำนนต่อพระเจ้าก็เพราะคุณแพ้ทางความรักของพระเจ้า
And he needs his kids back.
และหัวใจพระเจ้าโหสมควรแพ้ทางอย่างยิ่งเลยเพราะว่าหัวใจของพระเจ้าไม่มีอะไรที่เลวร้ายเลยมีแต่ความดีงามทั้งสิ้นที่ต้องการลูกๆของพระเจ้าได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าที่แสนดี
And he wants to move through his sons and daughters and co-labor with us so the glory of God and the love of God can touch other sons and daughters in God and bring them back into family as well.
และหัวใจของพระเจ้าผู้เป็นพ่อของเรานั้นคืออยากทำร่วมกับลูกๆของพระองค์ด้วยนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมพระองค์ถึงปรารถนาที่จะเคลื่อนผ่านชีวิตของเราพระองค์ปรารถนาให้เราเคลื่อนไปกับพระองค์ถ้าพระเจ้าทำเองทั้งหมดทุกอย่างก็ทำได้นะลูกๆก็นอนนั่งอยู่เฉยๆแต่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ทางของพระเจ้าถ้าลูกๆของพระองค์นอนนั่งอยู่เฉยๆมันคือหัวใจก็ไม่ได้เป็นแบบพระเจ้าสิอะไรประมาณนั้นเพราะงั้นสิ่งที่พระเจ้าทำคือพระองค์ปรารถนาจะเคลื่อนกับลูกของพระองค์นี่แหละความรักความสัมพันธ์พระเจ้าปรารถนาความรักความสัมพันธ์กับมนุษย์พระเจ้าจะทำโดยพระองค์เองก็ได้แต่พระองค์อยากทำร่วมกับลูกๆของพระองค์มากกว่า
But never forget that Jesus' sacrifice gives you everything you need.
อย่าลืมว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จมันสำเร็จแล้วจริงๆคุณมีทุกอย่างที่จำเป็นตลอดชีวิตชั่วนิรันดร์อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว
And from that place of knowing who you are and knowing how loved you are and that you have everything you need, you sacrifice so he can move through you to get what he needs.
เมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งนี้แล้วว่าพระองค์วางทั้งชีวิตของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายหลุดพ้นจากความบาปและความตายนั่นแหละคือความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพระองค์ก็ปรารถนาให้เราถวายทุกอย่างทั้งชีวิตความคิดของเราให้กับพระเจ้าเช่นเดียวกันเพราะพระองค์เป็นผู้ริเริ่มการเสียสละที่แท้จริง
So I love when Larry starts teaching about this, it just making sure very deeply that it's established in our heart. We don't sacrifice anything to get what we need. His sacrifice is what gave us everything we need. <laughs>
เราไม่ได้เสียสละเพื่อจะได้นั่นจะได้นี่มากขึ้นแต่เพราะพระเจ้าให้มาเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยเทมาให้ขนาดเนี้ยเราถึงอยากจะวางทั้งหมดทั้งชีวิตของเรายอมจำนนแด่พระเจ้า
That's what I have.